สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ แม่ดาเป็นหยัง
ฮะ
สิเป็นหยังเจ้า
โอ้ย เอา
เอาจำปา เป็นอะไรรถประดา
ป้าไปธุระ
อืม
อยู่กับภาษาค่ะ
วันนี้ อืม วันนี้เวรเฝ้าโดมวันจันทร์นะภาษาก็มาอยู่โดมนะ
ก็ดูแลต้นไม้ดูแลสถานที่ไปเนาะภาษา
ใช่
คอยต้อนรับ เอฟ ซี เนาะ
อืม วันนี้ลุงก็ไปธุระนะลุงป้าไปธุระ
มันจะกลับก็เย็นๆนั่นแหละเนาะภาษาเนาะ
อ้าว ฮะ
ถ้าจะกลับก็คงจะเย็นๆนั่นแหละ
จักเออ เย็นค่ำพุ่นแล้ว เออ มันกะบ่ได้เด้แต่วันนี้ก็ลุงไม่อยู่เนาะก็ไม่ได้ทำงานนะ เอฟ ซี เราก็ก็แก๊กแก๊กแก๊กอยู่น้ำมันนี่แหละเนาะไม่ได้ทำห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะเมื่อวานก็เทปูนนะคะ เดี๋ยวไปดูที่เราเทเมื่อวานนะคะ เทก้นหลุมนะคะ เทก้นหลุมแล้วก็เตรียมตั้งเสานะคะ เตรียมตั้งเสาขึ้นโครง
พอดีลุงกลับมาพรุ่งนี้ก็ได้ทำต่อเนาะ
เออ
พอดีอ่าเทหลุมก้นหลุมมันก็จะแข็งพอดีเนาะปูน
เออ ปูนมันแห้งแล้ว
ปูนมันก็จะแห้งพอดี เพราะว่าถ้าปูนไม่แห้งก็มันก็ทำไม่ได้
นี่เมื่อวานเราก็เทช่วยกันนะคะ เอฟ ซี มาเล็บบึบบับเนาะแป๊บเดียวนะคะ
แป๊บเดียวเสร็จ
เราก็เทก้นหลุมไว้ก็เอาเสามาตั้งนะคะ ตั้งเสาแล้วเพิ่นสิเทปูนกบอีกอยู่บ่เพิ่นสิเอาดินถมเลย
เสาเสามาตั้ง
โอ้ยห่อนเอาพี่น้องเอ้ย
เพราะแม่นเฮ็ดสิออกหรือบ่ภาษา
ฮะ
เพราะแม่นเฮ็ดสิออก
ว่าเขาว่าเฮ็ดขมออกแล้วเด้
เฮ็ดกระขมบ่
อืม
ไปเข้าไปหาเฮ็ดไป
ไปหาไสดินแห้งแข็งแรงแน่นี่มอง
เจ้าว่ามีสวนอยู่ค่าบ่
มองใดมันซุ่มบ่บ่มีเด้มองใดมันซุ่มมันก็ออกเลย
เขาเฮ็ดเผิงเขาออกแล้วเนาะเฮ็ดเผิง
อืม
โอ้ยผักกระโดนนี่ภาษาตำเหนียว
<laughs> กินแต่แม่เจ้า
เออเยอะ
มันสิกินได้จังได้หน่วยใหญ่แล้ว
เอาเฮากินยอดมันนี่เด้
อันนี้ คิดเห็นให้ไปเลี้ยงงัวเนาะยอดนี้มันจนเฒ่าเบิดแล้วพูดใบมันแก่เบิดเลย
เออ
งัวนะมันกินหมากอันนี้นะมันแค้นนะ
มันคาคอ
หมากกระโดนเออ
แม่นบ่
เออ
ภาษาก็เคยเห็นบ่
เออ
มันแค่อะไรเฮ็ดอะไรบัดนี้
ก็เฮ็ดจังใดแล้วส่วนมากก็บ่อยากให้มันกินแหละ มันกินหมากกระโดนแล้วมันแค้น
มันอันนั้นมันมันกินแล้วมันมันมันบ่มันบ่กัดก่อน
มันบ่ยำบ่
มันบ่กัดก่อนแล้วมันจังกินบัดนี้มันเอาเข้าแล้วมันมันมันเข้าเลยนะมันเลยคาคอมัน
เออ มันบ่ได้ยำติ
สังเกตเออสังเกตเบิ่งบ่แม่นแบบว่างัวน่ะมันกินหญ้ามันสิกัดก่อนแม่นบ่
อืม
งัวข่อยน่ะข่อยสังเกตเบิ่งเนาะมากระโดดมันก็หน่วยใหญ่เนาะทอกำปั้นกำปั้นนี่นะ
เออ บ่ว่าแล้ว
มันมันเอาแขวกัดคือเฮากัดนี่นะ มันเอาแค่
กัดให้มันแตกบ่
เออกัดให้มันแตกปุ๊ซะก่อนจังค่อยจังเอาไปยำ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้ยำเด้มันกลืนเด้เนาะ
เออเพิ่นเอาเป็นหน่วยเลย
เออเอาเป็นหน่วยแล้วกลืนลงมาแล้วมันคาคอบัดนี้
<laughs> ก็นั่นแหละ
เออ
จะว่าเขาว่างัวกินหมากกระโดนมันอยากแค้น
เออมันอยากติดคอ
มันก็สิกินแนวนั้นแหละเนาะ
มันอยากคาคอเออข้อยเลยสังเกตเบิ่งว่าอ่ามันกินแบบใดเนาะมันก็มันก็ก้มลงไปเนาะมันก็กัดตุ๊บ
อืม อืม
ให้มันแตกซะก่อนแล้วมันยังค่อยเอาไปยำๆจักหน่อยมันจะกลืน
เออ อืม
เออบางตัวมันบ่ทันได้กัดน่ะนะมันคิดว่าหน่วยน้อยมันคิดว่ามันสิกลืนได้
อืม บ่น้อยเด้นี่โอ้ย <coughs>
เออมีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ
หมากเต็ม <laughs> หมากใหญ่ๆเป็นตาแซ่บไปปีนไป
เหมือนชมพู่เขียวเลยเนาะ
ปีนกินหมากไหม้ไป
ให้มันสุกก่อนภาษา มันสุกหวานได้มันบ่ได้ฝาดใด
<laughs> บ่ ฮะมันกินเป็นอยู่ติ
กินข่อยซิมเบิ่ง้
โอ ยแม่นอยู่ติ
อ้าวตั้งแต่งัวกินมันก็ยังบ่เป็นหยังมัน
เอา
เอ้าตอนแรกข่อยก็ไปเลี้ยงงัว
หาเว้าไปอีกละบาดนี้
บ่แม่นภาษาข่อยไปเลี้ยงงัวเนาะข่อยก็ว่า
ลองชิมเบิ่งบ่
ข่อยก็ว่ามันสิฝาดคือจังใบมันเนาะแล้วบัดนี้มันสุกมันก็เป็นสีเขียวเนาะ
อืม เออ
ข่อยก็เห็นเอ้างัวมันคือกินดีแท้ฝาดฝาดแบบนี้ข่อยคิดนะ
อืม
ข่อยก็เลยเอามีดมาผ่าจั่วแล้วข่อยก็เลยซิมเบิ่งอุ้ยหวานคือมะม่วงนี่ละภาษา
<laughs> แม่นบ่
เออ
อ้าวเฉพาะงัวมันกินแหละซะเนาะ
เออหวานคือหมักม่วงอันเขียวเสวยนะมันจะเป็นหวานแปร่มแปร่มเลี่ยนเลี่ยนอย่างนั้นนะ
อืม อืม เออ
มันหวานอีหลีได้มันบ่ได้มีฝาดเลยได แต่ว่าที่งัวกินมันติดคอมันบ่กัดซะก่อนมันต้องกัด
อืม เอาป้าป้าไทบ้านบ่เอิ้นใส่ข่อยข่อยนึกว่าเจ้าเด้หั่น
ปะไทบ้านเอิ้น
ภาษาว่าซั่นไปก่อนนะว่าซั่นข่อยก็เออ <laughs> บ่ได้ไปนำหมู่แล้ว
ปู
บ่มีผู้เฝ้าโดม
ปูบ่ให้ไปละ ภาษาเอ่ย
ฮะให้อยู่นี่ล่ะติ
เออปู่ให้อยู่เฝ้าลานปู่เพราะว่า
<laughs>
ตอนแรกก็ว่าจะไปรถปุ๊เนาะ
อยู่เป็นเพื่อนภาษานี่ล่ะติ
เออ ว่าจะไปรถ
บ่ทันเขาเพราะว่า
ว่าจะไปรถปุ๊เขาว่าขอยปิดน้ำก็เด้อขอยปิดน้ำเขาขับรถออกไปแล้วเอาประท่านเอา
บ่ทันติ
ขี่มอไซค์ไปเนาะวันนี้เอาก็ว่าสิไป ตามก้นกันไปกับป้าไทยบ้าน
ยางรั่วอีกแล้วเพราะว่า
ไปพัดว่าฮอดพูน่ะเลยไปสิฮอดหันน่ะ รถมันสายเนาะเอ้ารถเป็นหยังคือสายมาเบิ่งยางหัวโอ้ยปูบ่ให้ไปแล้วปูเห็นกลับมาเฝ้าร้านกู
อืม <laughs> บ่ไปละติ
เออก็เลยบ่ไปละ
อ่าอยู่นี่ละ
ป้าไทยบ้านก็โทรมาอยู่ว่าอยู่ไหนรออยู่ปากซอยโอ้ไปโลดว่ะบ่ได้ไปหรอกปูบ่ให้ไปแล้วล่ะยางกับหัวล่ะปล่อยยางล่ะ
อืม <laughs> ปู่อยากให้เฝ้านา
จ้าปู่ยังให้เฝ้านาก็เลยอยู่ภาษาสองคน
อืมเพื่อนก็พากันนะคะไปทำงานที่บ้านสวนลุงเต่านะคะ วันนี้ก็มีไข่ระบาวมืด แอดเสือย่าชิป้าไทยบ้านแล้วก็ปุ๊นะคะ เป็นไปกันนะ ป้าดากับป้าสาก็ อยู่นานะคะ เฝ้านานะคะ เอฟ ซี วันนี้เป็นเวรป้าสาเนาะวันจันทร์นะคะ ก็อยู่เฝ้าโดมนะคะบ่ได้ไปน้ำเพิ่นเนาะ ถ้าไปก็บ่มีผู้อยู่นะคะ ก็เลย บ่ไปนะคะป้าดาก็ไม่ได้ไปนะคะ วันนี้สายมาอากาศร้อนเหมือนเดิม เอฟ ซี นะคะโอ้อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย อยู่ใสกับบ่เป็นตาอยู่ละมันร้อนนะร้อนมากๆเลยนะร้อนอบอ้าวนะคะ ผู้ใดทักมาปิงปิงเนาะบ้านนี้ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ บิ๊กบอ เดี๋ยวไปดูก่อนบิ๊กทักแชทมามีอะไรนะคะ อืมทักอย่างมาเนาะ
ถ่ายคลิปได้ไหม
ได้ไหมคะอันนู้นดูดีมันด้วย
จ้ะ
นู้นอันพัน พี่วิ
เอา
มีพานนะคะ
ทูบ พานเฮ็ดจังไดบัดนี้
พานเท่าไหร่คะ
ป้าดา
ทานจุดคืนได้มันจะซื้อ
โอ้เจ้าโทรหา ป้าไทยบ้านไหม
ช่วงหากับที่มาท่านมาหรอ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวถามแกก่อนเผื่อแกเอากุญแจไว้
เออเออถามซะ
เพิ่นให้ทายอยู่ปะดาจ้าทายไกลๆเอา ถามเพิ่นก่อนจังทายค่ะวันนี้ก็มี เอฟ ซี มาไหว้นะคะนี่ลุงป้ามาอยู่เนาะเดี๋ยวป้าสาไป รับแขกก่อนนะคะ เกิดอยู่คุณ เดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนก่อนนะคะเพื่อนก็จะ มาไหว้ปู่นะคะโอ้น่าจะเป็นครูเนาะ มากันหลายคนอยู่นะคะ ประมาณ เจ็ดแปด คนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ